สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทาง หวยหุ้นนิเคอินะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะพี่น้องคะ มาดูค่ะทุกคน มาดูวันที่แปดก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่อยไปดูวันที่ เก้านะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ขาสำหรับ เอฟ ซี หุ้นจีนนะคะทุกคน ตรุษจีนหยุดยาวถึงวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ หุ้นจีนจะพบกับจีน วี ไอ พี นะคะใจขออนุญาตบอกในนี้นะคะเผื่อมี เอฟ ซี ที่ตามหุ้นจีนในนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ วันที่แปดนะคะจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายศูนย์และเก้ารอบเช้าบนมาแปดสี่สองล่างห้าศูนย์ เด่นมาสองค่ะคู่สองสี่ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องสองสี่สี่สองนะคะทุกคน วันนี้มาตรงๆนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพี่น้องเข้าคู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบบ่ายนะคะทุกคน เอฟ ซี บางท่านก็น่าจะได้นะคะทุกคนบางท่านก็น่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านท่านก็ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันนี้พี่น้องท่านบอกว่าช่วงนี้เดินดีนะคะแต่ว่ารอบบ่ายหลุดได้พี่น้องรอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้านะคะบนมาสามสองแปดล่างสามหกทุกคนมาเข้าสองของรอบเช้าค่ะพี่น้อง เข้าคู่สองแปดของรอบเช้าเนาะค่ะเนาะเสียดายนะคะพี่น้องคะรุ่นต่อวันที่เก้าค่ะพี่น้อง วันที่เก้านะคะทุกคน เด่นอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะพี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหก แปดสี่ แปดสอง แปดห้านะคะทุกคนเจ็ดค่ะเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสองค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสามค่ะทุกคนศูนย์ค่ะพี่น้องศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สามค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะนี่คือนี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะพี่น้องทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นนะคะ แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์นะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนค่ะ รอบเช้าค่ะแปดกับเจ็ด แปดหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้ากับเด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับเลขหกและเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องพิจารณาได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันนะคะทุกคน รอบเช้าแปดเจ็ดเด่นประจำวันหกและหนึ่งเป็นแปดหกแปดหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ติดคู่ตัวเด่นแปดหนึ่งค่ะพี่น้อง เจ็ดนะคะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายนะคะกับหกกับหนึ่งเลขเด่นประจำวันเป็นหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งนะคะติดเลขเบิ้ลประจำวันกับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องรอบบ่ายนะคะศูนย์ค่ะศูนย์หกศูนย์หนึ่งติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงคะพี่น้องมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ มักกะตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะพานคือเก่านะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มักเด่นรอบเช้ากับเด่นรอบบ่ายนะคะ หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้ในแต่ละวันได้เลยมีแค่สองตัวเท่านั้นเด้อพี่น้องช่วงนี้กำลังเดินดีนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะเดินดีมาติดต่อกันประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับ หวยหุ้นนิเคอินะคะวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โศกโศกมันหมานสุขผู้ทุกคนด้วยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ